ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านปรือเกียนตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หมู่ที่ แปด บ้านปรือเกียน ตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มสตึก สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบเก้า คน ข้าราชการครู หก คนประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนนางธินิดาพิลาล้ำ ฝ่ายบริหารวิชาการนางพิมรดาชัยมนตรี นางสาวกนกวรรณหานวิเศษ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวสำเรียนจินดารอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางพนิดาทาหนองบัว ฝ่ายบริหารทั่วไป นางอัมพรชารุมรำ บุคลากรทางการศึกษา สี่ คนประกอบด้วย ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นายบุญเกิดยวนยิ่ง เจ้าหน้าที่ธุรการนายณัฐพงษ์ทัพสุลิ ภารโรงนายทองเลี่ยนมหัน ครูอัตราจ้างนายกฤษดามหัน รวมทั้งสิ้น สิบ คน ขอนำเสนอคุณภาพโรงเรียน สี่ ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง โดยความร่วมมือจากผู้ปกครอง อสม และอบต.ร่อนทอง เช่น ทำความสะอาดจุดเสี่ยงสัมผัสต่างๆด้วยแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและหลังใช้งาน จัดห้องพยาบาลแยกผู้มีอาการเสี่ยง ติดตั้งวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร มีถังดับเพลิง ทำแนวกันไฟ รั้วคอนกรีต รวมทั้งประสานความร่วมมือกับอปพร และเจ้าหน้าที่ตำรวจในการป้องกันภัยคุกคาม คัดกรองวัดไข้ทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียน และต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา จัดเตรียมแอลกอฮอล์ สบู่ และเจลล้างมืออย่างเพียงพอ เน้นไม่ให้ใช้สิ่งของร่วมกัน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น เยี่ยมบ้าน และจัดกิจกรรมป้องกันยาเสพติดร่วมกับผู้ปกครองชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านที่สอง ด้านโอกาส ครูประถมวัยประสานขอความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจจำนวนเด็กปฐมวัยที่ถึงเกณฑ์เข้าเรียน จัดการเรียนรู้มีความยืดหยุ่น จัดหาสื่อการเรียน สร้างเครือข่าย สร้างบรรยากาศเชิงบวกในการเรียนแบบออนแฮนด์ ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตรวจสุขภาพของนักเรียน ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายทุกชั้น สำรวจข้อมูลผู้เรียนด้านการเจริญเติบโต จัดกิจกรรมในการพัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัย นักเรียนผ่านการประเมินด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรกำหนดอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา จัดกิจกรรมแนะแนวการเรียนและงานอาชีพ บนทักษะชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอาชีพเพื่อการมีงานทำ เช่น การเลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงหนู ปลูกผัก ทำขนม ทำคริสตัล รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน เลือกเข้าร่วมกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจทุกคน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ เป็นตัวแทนกลุ่มเข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและได้รางวัลดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เหรียญทองการสร้างภาพด้วยการประติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เหรียญทองการสร้างภาพด้วยการประติด เหรียญทองการประกวดโครงงานอาชีพ เหรียญทองการแกะสลักผักผลไม้ และเหรียญทองแดงการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เหรียญทองการสร้างภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ การขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง จัดทำข้อมูลนักเรียนเพื่อช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา ประสานขอความร่วมมือจากหน่วยงาน องค์กรต่างๆ เพื่อบริจาคสิ่งของทุนทรัพย์และอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียน เช่น มูลนิธิเอ็กนาว บริษัทปตท บริษัทอีซูซุ บริษัทแม็กซ์ เครือข่ายพัฒนาการศึกษา มีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการช่วยดูแลเด็กพิการเรียนร่วมอย่างมีคุณภาพ จัดทำแผนการพัฒนารายบุคคล คัดกรองเด็กพิการ และส่งต่อเพื่อคัดกรองความพิการจากโรงพยาบาล ด้านที่ สาม ด้านคุณภาพ หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบครบถ้วน ปรับปรุงเนื้อหาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดหาจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญและทักษะด้านต่างๆ เช่น ใบงาน แบบฝึกทักษะ การวิจัยในชั้นเรียน ให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลโดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รู้จักใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการสร้างนวัตกรรม วัดและประเมินผลตามสภาพจริงด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย โรงเรียนนำแนวทางวิถีพุทธและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มาดำเนินการปลูกฝังพฤติกรรมของนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ มีทักษะในการใช้สื่อดิจิทัล จัดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางในการจัดการเรียนรู้ ในสถานการณ์วิกฤต มีความรู้และทักษะในการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ด้านที่ สี่ ด้านประสิทธิภาพ จัดทำโครงการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand on air และออนไลน์ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ปรับตัวเรียนรู้เลือกใช้สารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างเหมาะสม กำหนดผู้รับผิดชอบกิจกรรมนิเทศภายในโดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อวางแผนการนิเทศและดำเนินการนิเทศ ตามแผนที่วางไว้เพื่อความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขอบคุณค่ะ